วันนี้นะครับเอาซุปเปอร์คาร์สามคันของสปปลาวนะครับมาขับกันรอบบึงธาตุหลวงนะฮะบอกเลยว่าแต่ละคันไม่ธรรมดาจริงๆไปดูกันว่ามีคันไหนบ้างครับ คันแรกนะครับ วี สอง เอ็น เอ นะครับ Ferrari เอฟ สิบสอง นั่นเอง เอฟ สิบสอง Berlinetta นั่นเองชื่อเต็มของเขานะครับคันนี้เครื่องวางหน้านะครับ วี สอง เอ็น เอ และที่สำคัญขับเคลื่อนล้อหลังโคตรน่ากลัวบอกเลย เหยียบทีตูดสะบัดตลอดนะฮะท้ายสะบัด คันถัดไปครับ เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับ คันนี้นะครับจูนมา แปดร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ จากเดิม เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ คันนี้ Spider ด้วยแต่งล้อแม็กด้วยนะฮะ เปลี่ยนล้อนะครับ บี ซี Forge นะครับ โอ้โห หล่อมาก แล้วนี่นะฮะ สุดยอด สุดยอด อันนี้ท่อ เอฟ ไอ Exhaust เอฟ ไอ Exhaust ด้วยนะครับ และนี่นะครับ คันสุดท้ายครับ เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี ซูเปอร์คาร์ที่เรียกว่าสืบทอดตำนาน สามร้อย เอส แอล Gullwing นะครับ เปิดประตู Gullwing แบบนี้ ไม่มีรุ่นอื่นแน่นอน มีแค่ สามร้อย เอส แอล Gullwing แล้วก็ เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี แล้วก็Pagani Huayra เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ จะมีนี่ครับ ดับเบิลยู วัน นะฮะ McLaren บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ เพื่อนๆ ชอบคันไหนที่สุดในบรรดาสามคันนี้นะครับ คอมเมนต์ข้างล่างกันเลย แล้วเดี๋ยวผมรีวิวจัดเต็มแต่ละคันให้ เพื่อนๆ อยากเห็นผมรีวิวคันไหนนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลยครับผม